นี่ซูมมาใกล้ๆแล้วโอ้โห มันเหมือนขาแม มันเหมือนขาแมลงสาบอะน่าเกลียดอะ เฮ้ย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ Tawan Sunshine สำหรับ EP นี้นะครับผมตั้งใจว่าอยากให้เป็น รายการใหม่นะครับเพราะว่า มีอุปกรณ์นะครับที่ผมไปซื้อมานะครับนั่นก็คือกล้องจุลทรรศน์ครับเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ หน้าตาประมาณนี้ครับ digital microscope ตั้งใจว่า จะนำมาใช้สอนนะครับแล้วก็ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าอะไรบ้างที่เรามองด้วยตาเปล่า แล้วเราอยากจะมองใกล้ๆลึกเข้าไปอีก อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเห็นเป็นอิเล็กตรอนหรือว่าเซลล์สิ่งมีชีวิตลึกขนาดนั้นนะแต่ว่าจะเห็นเป็นพื้นผิวนะครับใช้ส่องเหรียญส่องพระหรือว่า พื้นผิวที่แบบเราต้องการขยายดู เข้าไปอีกอะที่แบบกำลังขยายเยอะๆนะครับ โอเคคลิปนี้นะครับ EP นี้เป็น EP แรกสำหรับการใช้กล้องตัวนี้เราจะเอามาส่อง อุปกรณ์หรือวัสดุที่เราเนี่ยใช้ในทุกวันใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ นี่แปรงสีฟันนะครับแปรงสีฟันนี้สีชมพูแท่งนี้เป็นของผมนะครับผมหยิบมาจากห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้เลย แล้วก็หวีครับ ถึงแม้ว่าจะโกนผมแล้วตัดผมสั้นแล้วก็ยังมีหวีอยู่นะครับเผื่อมันผมยาววันหนึ่งนะ แล้วก็โลม้วนผมครับ ไปดูกันเลย สภาพที่เรามองจากภายนอกนะครับด้วยตาเปล่าก็ดูปกตินะ ใช้ประมาณเดือนกว่าๆครับ มา นี่ผ่านกล้องนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ข้างบนเลย นี่เป็นขนแปรง อุ้ย ทุกคนดูดิ อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นคราบยาสีฟันหรือว่าคราบขี้ฟันของผมนะครับ น่าเกลียดอ่ะ เฮ้ย นี่ถ้าไม่มาส่องไม่เจอนะเนี่ย ไม่รู้นะว่ามันจะมีอย่างนี้ด้วย ไล่ลงไปครับ ดูซิว่าจะเจอ ตัวอะไรวิ่งอยู่ไหม สุดแล้วนะครับ ดูตามร่อง เป็นจุดๆเส้นๆแบบนี้นี่เอง ถึงตรงปลายผมไล่ออกมาโอ้โห ทุกคน อะไรกันครับเนี่ย คือผมใช้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะ แล้วตอนก่อนใช้ก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ หลังแปรงเสร็จก็ล้างด้วยน้ำเปล่า แบบขูดแปรงแบบเขย่าแบบสะบัดแปรงอย่างดีอ่ะ ก็คิดว่ามันก็ผึ่งอากาศผึ่งลมไปน่าจะไม่มีอะไรดูดิ โอ้โห นี่รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึก นึกถึงพี่ติ๊กชิโร่ฮะรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เกี่ยวอะไรกันวะ อันนี้แปรงสีฟันครับ โอ้โห คืออะไรอะ แต่ผมก็คิดว่าผมล้างสะอาดแล้วนะ เรามองด้วยตาเปล่าไม่เจอใช่ไหมครับ โห สยดสยองอะไรทีเดียว อ่ะโอเคครับเราไปดูต่อไป ไม่ไหวแล้ว
หลังวันนี้ต้องไปส่อง
ต่อไปครับ นี่มีดโกนหนวด โอ้โห จะอ้วกว่ะ ล่อง ดูล่องดูไล่ทีละล่อง ไม่รู้ว่าเป็นคราบของน้ำยาโฟม โกนหนวดหรือเปล่านะครับ ที่ล้างไม่ค่อยออก นี่ซูมมาใกล้ๆแล้วโอ้โห เห็นเป็นเส้นเลย ดูดีทุกคน อันนี้ผมไม่ได้เลื่อนตัวกล้องนะครับเลื่อนวัตถุที่ใช้ส่อง ว้าว รู้สึกอยากไปโกนหนวดขึ้นมาทันที <laughs> อ่ะอีกครั้งหนึ่ง วนกลับมาที่เดิม นี่ถ้าดู จากกล้องนะครับไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือมีดโกนหนวด นี่หวีครับ แต่จริงก่อนส่องเนี่ยก็น่าจะเห็นอยู่นะว่ามันมีเหมือนกับฝุ่น หรือว่าเส้นผมที่เราหวีแล้วมันขาดนะครับ โอ้โห my god นี่นะฮะ เหมือนแต่ละ เส้นของหวีที่ใช้หวีเนี่ยเขาจะ มี เส้นที่เอามา ต่อข้างๆให้มันแน่นนะ แต่สิ่งที่ ไม่ใช่แปรง อยู่บนหวีนะครับเป็นเหมือนเส้นผมเป็นขนๆนะ แล้วก็เป็นจุดๆขาวๆเนี่ยน่าจะเป็น รังแคหรือเปล่าหรือว่าฝุ่นหรือว่าแป้ง ดูดิ คือช่วงนี้ผมไม่ได้หวีครับเพราะว่า โกนหัวมาไง แต่ วันหนึ่งผมยาวก็ต้องกลับไปหวีนะ เพื่อนๆทุกคนลองสังเกตหวีของตัวเองนะครับว่า ของเราเนี่ยมีแบบนี้หรือเปล่า อาจจะสะอาดกว่าผมนะ <laughs> ดูทีละจุดครับเผื่อจะเจอสิ่งมีชีวิต
มีเหาด้วย
เผื่อจะเจอเหานะ มันเหมือนขาแม มันเหมือนขาแมลงสาบอะ ขาวๆนี่ก็เหมือนกับ เชื้อราหรือเปล่า หรือว่ารังแคหรืออะไร พอมาส่องนี้เราก็รู้สึกว่า อะไรที่เรามองว่ามันสะอาดหรือมัน ดูดีหรือโอเคแล้วเนี่ย พอมาส่องใกล้ๆนะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนาะ ก็เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโลม้วนผม สมัยผมยาวผมก็จะม้วนอยู่นะ โอ้โห ชัดๆเลยครับ น่าจะเป็นเหมือน เส้นด้ายใสๆที่พันกัน แล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นรังแคหรือว่าเชื้อราหนังศีรษะของผมหรือเปล่าแต่ผมก็ปล่อยวางไว้ทิ้งไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งนะ ไม่ได้ใช้อะไร โอ้โห นี่นะครับเราก็จะเห็นเป็นมีเศษผมที่ติดอยู่นะครับ อย่างที่บอกครับว่าผมเป็นคน ผมอยากสกนะครับก็จะ หยิกๆนี้แหละ <laughs> โห เป็นเหมือนกับเส้นเอ็นเนาะ เป็นเหมือนกับลวดเอ็น แล้วมีสีน้ำตาลด้วย ผมคงต้องเปลี่ยนแล้วแหละถ้าเกิดผมยาวแล้วอยากจะม้วนโดยใช้โลอันนี้ คงต้องเปลี่ยนแล้ว ไม่น่าจะมีเหาเนาะ อันนี้คืออันสุดท้ายนะครับทุกคนผมจะให้ทายแล้วกันว่ามันคืออะไรที่อยู่ในห้องน้ำ มันคืออะไรครับ เป็นเหมือนกับ เส้นใยสีขาวๆ แล้วเป็นใยใสๆด้วยอ่ะ เหมือนสายยางนะเหมือนหลอดน้ำเกลือปะ <laughs> ดูดิ มันคืออะไรอ่ะ ใสๆ
อืม พอแล้วเลยไปแล้ว
เห็นไหม
อืม
ดูครับทุกคน โอ้ ใคร เดาได้นะครับลองตอบมาซิว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าชิ้นสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดใครที่รู้ว่ามันคืออะไรวัสดุอุปกรณ์อะไรที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมจะเฉลยอีกทีนึงนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆตอบมาสักประมาณ5คอมเมนต์แล้วกันตอบมา5คอมเมนต์นี่ผมเฉลยเลย เนี่ยเห็นเป็นเส้นๆแบบนี้ ใสๆแบบนี้ ระโยงระยางมั่วไปหมด มันคืออะไรนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกล้องตัวใหม่ของเล่นของผมที่ใช้ส่องพื้นผิวใช้ส่องวัตถุหรือใช้ขยายอะไรต่างๆที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ สำหรับ EP หน้านะครับ จะ มาส่องอะไร เพื่อนๆอยากให้ส่องอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมสิ่งมีชีวิตของกินอะไรต่างๆมากมายคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้มีเพียงเท่านี้ครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ วู้ฮู้